ได้เลยครับ
ครับ หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจิมมี่นะครับจิมมี่ดูมันดิครับ
ครับผมผม ohmkrit ดูมันดีเหมือนกันครับ ครับ
ให้พูดถึงงานในวันนี้นิดนึงค่ะ
อ่านะครับผมก็วันนี้เป็นงานเป็นเป็นโอกาสดีนะครับ
อืม
ที่พวกเราสองคน
อืม
jimmyohm เนี่ยจะได้มาเชิญชวนแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่จะมาฉีดยาป้องกันไวรัส
อืม อืม
เอช พี วี กันนะครับแล้วก็รวมถึงไวรัสอื่นๆด้วยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยเออเรียกได้ว่า
ครับ อืม ก็จริงๆมีมีครอบคลุมหลายไวรัสเนาะแล้วก็จริงๆเรารู้สึกว่าตรงนี้เป็นโอกาสดีที่จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยการเข้าถึงการฉีดวัคซีนอ่ะมันมันง่ายนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีทั้งหมดสามสาขาเนาะของ
ชวน ใช่นะครับ
JAB and Go แล้วก็มีที่ บี ที เอส ทั้งพญาไททั้งเพลินจิตแล้วก็นี่มาเปิดใหม่ที่ เอ็ม
ใช
อาร์ ทีเนาะ
่ครับผม
Chatuchak แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ดีเลยการเดินทางของใครหลายๆคนอ่ะเรารู้สึกว่าทุกคนได้มาตรงสถานีการเดินทางกันอยู่แล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็มีสถานีรับรองการฉีดวัคซีนอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผม
แล้วกิจกรรมในวันนี้นะคะมีอะไรให้แฟนคลับได้ร่วมกิจกรรมบ้าง
ครับผม อ๋อนะครับผมวันนี้ก็แน่นอนนะครับว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรรออยู่แน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแจกของรางวัลด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เล่นเกมร่วมกันเล่นเกมร่วมกันด้วยนะครับผมใช่
อืม อืม ร่วมกัน ครับ แล้วก็ได้พูดคุยสัพเพเหระแล้วก็ได้มา เจอกันหลังจากที่ผมคิดว่าแฟนๆน่าจะคิดถึงพวกเราเนาะแล้วก็นั่นแหละหลักๆเลยคือผมว่าโชคดีที่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ
ใช่ครับ
raise awareness ว่า ในการฉีดวัคซีนป้องกันนะเรากันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าในทุกๆเคสนะครับอืม
แล้ว
ครับ
กิจกรรมในวันนี้ค่ะอยากอยากถามนิดนึงว่าถ้าหากว่าแบบแฟนๆอยากมาเข้าไปร่วมกิจกรรมจะต้องทำอะไรยังไงบ้างอะค่ะขายของนิดนึงขายของนิดนึง
อืม
อ๋อนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับผมก็มีสองแพ็กเกจให้เลือกนะมีแพ็กเกจ
อืม เนาะอืม
วี ไอ พี นะครับผมก็คือได้พร้อมกับฉีดยาเอ่อฉีด
วัคซีน
วัคซีนนะครับผมป้องกันไวรัส
วัคซีนครับอืม
เอช พี วี ไปในตัวด้วยเลยนะครับผมแล้วก็แพ็กเกจบัตรยืนนะครับผมเรียกเรียกเรียกว่าบัตรยืนได้ไหม
เอช พี วี ครับ อืม บัตรยืนเลยเหรอเป็นเหมือนมาคอนเสิร์ตกันเลยเพราะวันนี้จริงๆ
ได้นะครับว่าบัตรยืนนะ ประประมาณนั้นเลยนะครับผม
อ่าโอเค
ก็ก็มีร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับผมนะครับใช่ส่วนในส่วนของแพ็กเกจบัตรยืนเนี่ย
มีมีร้องเพลงให้ฟังด้วยอืม อืม
จะเป็นไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับผม
อืมแล้วก็จริงๆก็ครอบคลุมหลายๆไวรัสเนาะแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาจริงๆ
ใช่นะครับผมแล้วก็ทั้งสองแพ็กเกจนี้นะครับจะได้ร่วมรุ้นรางวัลสุดพิเศษกับพวกเราด้วยนะครับ
อืม เอ้ยใช่ครับ
กิจกรรมมีแค่กี่วันคะ
กิจกรรมมีไม่กี่วันมีวันเดียวใช่ไหมครับ
อ๋อ มีวันนี้วันเดียวเลยครับผม
อืม
ใช่ครับ ครับผม
ลองเชิญชวนแฟนๆหรือว่าคนทั่วไปหน่อยค่ะว่าอันตรายของไข้หวัดใหญ่มันเป็นยังไงแล้วควรจะต้องมาฉีดวัคซีนไหมอะไรยังไง
อ่า อ่าได้นะครับผมก็เราตัวแทนจิมมี่โอมนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนคลับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเอ่อเพศชายเพศหญิงไม่ว่าจะวัยอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
เอ่อโรคต่างๆเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดแล้วบางทีเราเนี่ยเราอาจจะค่อนข้างที่จะ
ใช่
เมินไปหรือว่าแบบเราอาจจะประมาทไปเราอาจจะไม่ค่อยได้
ประมาทไปผมว่า อืม
ระวังระมัดระวังตัวว่าแบบเออโรคเนี้ยมันสามารถใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะวันนี้เรานะครับก็อยากจะที่จะชวนเชิญทุกคนเนี่ย
อืม ครับ อืม
มาฉีดวัคซีนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอช พี วี แล้วก็ไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามนะครับผมเรียกได้ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่านะครับผม
ใช่ ครับ อืม
มีอะไร อีกไหมครับคุณจิมมี่
โอ้ยโหคุณพูดคุณพูดไหลเป็นไฟหูดับตับไหม้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมก็
ก็ เชิญชวนอีกทีแล้วกันนะครับผมแล้วก็อยากจะย้ำจริงๆว่าการไม่ได้อยู่แก้จริงๆแล้วถึงเวลาที่
ชวน อืม
เราพอเราเป็นขึ้นมา เราจะเพิ่งคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่น่าเลยรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
ใช่ เออเราเราจะได้ไม่เสียใจทีหลังนะครับ
เนาะ ใช่เราก็มาฉีดป้องกันไว้ดีกว่า
ครับผม
ครับ
เรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
อืม
งั้นขอถามอีกนิดนึงเห็นว่าพรุ่งนี้เราจะมีแบบ
ครับ
final อี พี แล้วใช่ไหม
อ๋อครับ
อืม
ค่ะ
ใช่แล้ว
มันมันใกล้จบแล้วแบบตื่นรู้สึกยังไงกับเหตุแบบวันพรุ่งนี้ที่จะมาถึงนะคะ
อ่า
เตรียม
อืม
นะครับผม
อะไรไว้ให้แฟนๆหรือเปล่า
ครับก็สำหรับแฟนๆซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอของพวกเรานะครับก็สำหรับคู่เราก็ อี พี ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะขมพอสมควรนะครับใช่ไหม
ก็มีหวานบ้าง นิดเดียว
มีด้วยเหรอ ก็มีบ้างนะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลุ้นไปกับพวกเราว่า
มีบ้าง อืม
มันจะจบยังไงวะรามินกับเพทายเนี่ยนะครับผมก็
ครับ
อี พี ถัด
พรุ่งนี้แล้วแหละพรุ่งนี้แล้วแหละอืม
อีพีพรุ่งนี้และพรุ่งนี้และเป็น อี พีสุดท้ายนะครับผมเป็นบทสรุปของพวกเราแล้วก็ตัวละครทุกๆอื่นๆด้วยนะครับผม
อืม ทุกๆอืมทุกๆตัวละคร ใช่
ก็อยากที่จะเชิญชวนทุกคนมาร่วมดู Final อี พี กันทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ในภายในงานก็จะ
อืม หรือใครที่มาไม่ได้ผมว่าก็อยากให้ดู อี พี สุดท้ายเพราะว่าเป็น อี พี ที่สำคัญจริงๆที่จะ
ได้
เปิดทุกทุกเส้นเรื่องแล้วกันครับว่ามันจะไปจบลงยังไงใน สิบสี่ อี พี ที่เราเดินทางด้วยกันมานะครับแล้วก็ ใจหายไหม ผมว่าผมผมใจหายนิดนึงเนาะ
พอสมควรเลยครับผม
ครับกับที่ตัวละครตัวนี้ที่เราเล่นมาแล้วถึงเวลาแล้วอ่ะกับซีรีส์เรื่องนี้ที่เราถ่ายทำกันมาเป็นปีเนาะก็เป็นถึงตอนสุดท้ายแล้ว
จะไปแล้วจะเกลแล้วนะครับ
ไม่เกลยังดูย้อนหลังได้ที่ไอชีอี
ก็ ครับผมก็ก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนจะ
ครับ
ใจหายกับพวกเราเหมือนกันนะครับผมก็ดูมาทุกเสาร์เนาะแล้วก็เสาร์นี้จะเป็นเสาร์สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับสำหรับข้ามฟ้าเคียงเธอ
อืม
Final อี พี ครับ
ครับฝากไว้ด้วยครับ
ขออีกคำถามสุดท้ายนิดนึงนะคะคือก่อนหน้านี้ในละครอ่ะเหมือนจะมีแบบไปกันนิดหน่อย
ครับผม ได้
อืม
อืม
อี พี พรุ่งนี้ เราจะแบบจะจบงานจบสมหวังเที่ยวเลยอ่าได้ไหม
แอบ spoil เหรอ spoil
อ๋อ
ได้ไหม
ได้ไหม
เอาผมพูดแค่ประมาณว่า เราสิบสาม อี พี แล้วก็ขมกันมาหมดแล้วแหละครับ ก็ รอดู อี พี สิบสี่แล้วกันครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
อืมก็อย่างที่พี่จิมมี่บอกนะครับผม
อืม ครับ มันขมมาสิบสาม อี พี แล้วอะ รอดูสี่ อี พี ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอคำถาม
ครับ
มีคำถาม
เกี่ยวกับพื้นที่ เอ็ม อาร์ ที นิดนึง
ได้เลยครับผม
ได้เลย
คือรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีคลินิกในพื้นที่ mass transit เอ็ม อาร์ ที แห่งนี้แล้วเป็นคลินิกแห่งแรกใน เอ็ม อาร์ ที อะค่ะ
อ่าเป็นคลินิกแห่งแรกใน
อืม
เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหมครับก็
ครับก็อย่างที่บอกไปว่า เรารู้สึกว่ามันอยู่ใน ในพื้นที่ที่ดีมากเลยอ่ะคือการเดินทางของผู้คนทุกคนส่วนใหญ่ในกรุงเทพอ่ะมันผ่าน มันผ่านการเดินทางของ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ใดๆเนาะเป็นแบบรถไฟฟ้าที่
ใช่
ที่ทุกคนใช้กันเยอะมากแล้วก็
ครับผม อืม
การที่คุณแค่เดินมาแล้วก็เฮ้ยที่ฉีดวัคซีนอยู่แค่ตรงนี้เองอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นมันตอบโจทย์มากเลยในความสะดวกในด้านความสะดวกเนาะ
ครับผม ครับผมพวกเราก็ดีใจแล้วก็ยินดีที่เอ่อคลินิกที่ง่ายแล้วก็สะดวกอย่างเงี้ยมาเปิดใน
อืม
พื้นที่ขนส่งสาธารณะนะครับผมที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาลไปรอคิวนานๆเพื่อที่จะได้ฉีดวัคซีน
อืม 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 อืม
ไม่กี่ตัวนะครับผมเรียกได้ว่าเออช่วยประหยัดเวลา
อืม อืม
ในชีวิตของเราไปเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ช่วยให้คนไทยเนี่ยได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี
อืม
กันมากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็อยากให้เชิญชวนให้แฟนๆนะคะสามารถมาเดินทางมาฉีดวัคซีนที่นี่ได้ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ให้เชิญชวน
ครับผมพี่จิมมี่ไหม
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
อืม
ครับก็ ครับขอเชิญชวนนะครับทุกท่านที่มีความสนใจอยากจะรักษาสุขภาพตัวเองป้องกันตัวเองไม่อยากให้ถึงเวลาต้องเป็นหนักๆแล้วก็มาคิดว่าเอ้ยทำไมไม่ป้องกันไว้ซึ่งจริงๆมันมีทางป้องกันแล้วก็ง่ายแค่นี้เลยครับก็คือมาที่ บี ที เอส นะครับพญาไทเพลินจิตแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที Chatuchak เนี่ยครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณทาง JAB&GO มากที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงวัคซีนดีๆได้ง่ายขนาดนี้
ใช่
นะครับ
นะครับ
ฝากไว้ด้วยครับ
อย่าลืมมาฉีดกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ